สำหรับโอกาสนี้บรรดาท่านเะโยคาววจรทั้งหลายตางพากาันสมาทานประกรรมฐานสมาทานสินแล้วต่อไปขอให้ท่านทั้งหลายปรงใจเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันที่พระองค์จะทรงมรุอภิเศกสัมมาสมัมโพธิยาณ ในวันนั้นองค์สมเด็จพระิชิตามานนั่งอยู่ที่โคนโพ <c oughs> เอาหลังหันหลังก็ไปทางต้นโพหันหน้าไปทางทิศตะวันออกทรงตั้งจิตอธิษฐานว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลือดเละเนื้อขอเราจะเหือดแห้งไปก็ตามทีหรือว่าชีวิตตินซีจะตัดสายไปก็ตาม ถ้าเราไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใดเราจะไม่ยอมลุกจากทีน่นี้กำลังใจอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้มีความหวังดีสิ่งะนิพานจะต้องทำใจอย่างนี้ทุกขณะที่ปฏิบัติที่ทรงอารมณ์อยู่หมายความเมขณะใดยังมีความรู้สึกอยู่ ขณะนั้นเราจะต้องใช้อารมณ์อย่างนี้เสมอจะไม่หวาดวันพัันพลึงกับความตายที่ยังปกําะังเคยขึ้นกับเราถือว่าชีวิตเป็นภาวะปกติที่มันเกิดแล้วก็ต้องตายแต่ถ้าหากว่าเราจะตายกับความบริสุทธิ์เราจะพอใจมากฉะะนั้นเสียงก็ดี หรือว่าการอย่างใดอย่างหนึ่งคนดีจะเพึ่งเกิดขึ้นในขณะที่เราคุมอารมณ์อยู่คําว่าคุมอารมณ์นี่ผมหมายความมาทั้งวันนับทั้งตื่นยันหลับจะต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ไว้เป็นปกติเราจะไม่หวั่นไหวต่อเหตุการณ์ใดๆทั้งหมดที่มันจะพึงเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของอารมณ์เราก็ถือว่าเป็นกฎธรรมดาที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์จะต้องประสบอย่างนี้และการประสบกับความยากลำบากต่างๆในชีวิตไม่ใช่มีแต่เราคนที่เกิดมาแล้วตายไปแล้วทั้งหมดนับไม่ถ้วนเขาประสบมาแล้วเหมือนกันในปัจจุบันคนทุกคนในโลกก็ประสบเช่นนั้น ในเมื่อโลกมันเป็นอนิจจงหาความเที่ยงไม่ได้โลกเป็นทุกขังไม่มีอะไรจะทรงความสุขไว้ได้โลกเวรนัตตาในที่สุดมันก็สลายตัวไม่ว่าเมื่อสภาวะปกติของมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันทือว่าชีวิตของเรานี้ไม่กี่วันมันก็จะสิ้นสาก ร่างกายจะสลายไปเราจะไปจุดที่เราต้องการนั่นคือพรนิพพานแล้วก็สงอารมณ์ระงับโลภความโลภราคะความรักโทสะความโกรธโมหะความหลงไม่ยอมนึกถึงเรื่องต่างๆที่ผ่านมาแล้วและก็ไม่ยอมจะนึกถึงเรื่องต่างๆที่มันยังไม่มาถึง เราจะควบคุมกำลังใจของเราให้ดีที่สุดบริสุทธิ์ที่สุดเยือเกเย็นที่สุดในปัจจุบันคำว่ารมนี่มันมีปัจจุบันอย่างเดียวไม่มีอดีตไม่มีอนาคตความรู้สึกของเรามันมีคำว่าเดี๋ยวนี้เป็นปกติถ้าเดี๋ยวนี้เขงเราดีเสร็จแล้วเวลาไหนที่มันจะชั่วมันไม่มี วันนี้ก็ขอพูดถึงสกิทาคามีมักด้านเรื่องงับโทสะและตัดโทสะจอเป็นการตัดแดดเบาๆเพราะว่าพราะสกิทาคามียังไม่สามารถทำลายราคะหรือว่าโลภหรือโทสะหรือโมหะได้หมดเป็นได้เพียงว่ามีอารมณ์ดีกว่าพราะโสดาบันหน่อย ที่ความรักในระหว่างเพศก็ดีความโลภอยากได้ทรัพย์สินโดยไม่ชอบทำก็ดีหรือว่าโมหะความโกรธก็ดีโมหะความหลงก็ดีเป็นอาการบรรเทาลงไปมากดีกว่าพระโสดาบันพระโสดาบันความรักยังเต็มภาคภูมิแต่อยู่ในขอบเขตของศีล ความอยากรวยยังเต็มภาคภูมิแต่อยู่ในขอบเขตของศีลความโกรธยังมีอยู่เต็มภาคภูมิแต่อยู่ในขอบเขตของศีลความหลงสวยสดงามยังเต็มภาคภูมิแต่ว่าไม่ลืมความตายรักปณิพานเป็นอารมณ์เคารพในพระพุทธธรรมประสงค์เป็นอันว่าประสงค์ดากับติราคาพระพุทธเจ้ากล่าวว่าทรงอธิศิน มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลหนักหนักอยู่ในเรื่องของศีลน,นี่มันเป็นของไม่ยากแต่ว่าก่อนอื่นใดทั้งหมดขอย้ำว่าท่านท่างหลายอย่าลืมเวลานี้เราพูดกันทั้งหมดอนนาปานุสติกรรมฐานเรื่องลมให้ใจเข้าออกท่านอย่าเผลอ ถ้าเหลือลมให้ใจเข้าใ,ใจออกมาลารแสดงว่าเราเหลวเมื่อน,นั้นหรือว่าอย่าส่งคำภาวนาและการพิจารณาไรๆก็ตามลืมลมให้ใจเข้าใ,ใจออกไม่ได้นี่จุดหนึ่งจิตเราถ้าอยากกินเลสได้ดีอันดับแรกให้ทรงอารมณ์ฌานคือสมาธิให้มีอารมณ์สงบสกัดที่สุด มีความกล้ามีความแข็งพอสมควรเมื่อจิตใจมีความเยอเือกเย็นดีแล้วคลายรวมลงมาพิจารณาขันห้าเนื่อว่าพิจารณาในด้านของอสุปกรรมฐานกาย,ยกตานุสติกรรมฐานเป็นการทำลายหรือว่าระงับหรือว่าลดกำลังของความรักในระหว่างเพศพิจารณาจาคานุสติกกรรมฐาน เป็นการลดกำลังความโลภอย่างนี้ก็ได้ตอนนี้ไปเรามาพูดกันถึงความโกรธความโกรธความเย่มบาดนี่มันมีกับคนทุกคนที่เป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสหรือว่าพระโสดาบันและพระสิกขาคามียังมีความโกรธ แต่ว,ว่าความโกรธของพระอริยเจ้าไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยกับใครท่านโกรธเดี๋ยวถ้าก็เววิ่งโกรธทิงถถ้งไปได้คนดีหนานแน่นไปด้วยกิเลสโกรธไม่จบมันนี่เราหาทางจบของความโกรธถ,ถึงแม้ว่ามันจะไม่ตายเลยเราก็จะพยายามตัดแข้งตัดขามันเสีย ให้มันไะเกียดแต่กายไปไหนไม่ไหวมันจะวิญญามค่อยๆหมดกําลังลงไปนี่มันมันเดินไม่ได้เป็นคลานไม่ได้วิธีตัดความโกรธที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนําแนะนําไว้เป็นสองแบบแบบที่หนึ่งก็คือใช้เมตตาพรหมิหารแบบที่สองใช้กระสินสี่ สำหรับวันนี้ผมจะขอพูดแบบของกระสินก่อนจะเพราะกระสินที่พระพุทธเจา้าทรงแนะนำให้ระง,งับความโกรธหรือว่าทำลายความโกรธมีอยู่สี่อย่างคือกระสินสีแดงกระสินสีเขียวกระสินสีเหลืองกระสินสีขาวพอพูดถึงกระสินท่านอย่าทำตาโตและตกใจ เพราะว่ามีนักปฏิบัติมาก้วยกันพอพูดถึงกระสินรู้สึกทำท่าทางใหญ่โตรู้สึกว่าเหมือนว่าเป็นของใหญ่ของหนักเสียจริงๆแต่ความจริงกรรมฐานทั้งสี่สิบกองจะเป็นกระสินหรือไม่ใช่กระสินก็ตามเป็นของมีค่าเสมอกัน ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยผมเคยฝึกมาแล้วผมไม่เห็นมป็นแปลกอนุสติสิบก็ดีอสุบสิบก็ดีขสินสิบก็ดีอาหาเรปริโกตันญาจตุธาเวทานสี่นืกอว่าอารูปสี่อารูปก็มาจากขสินมันก็แค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรวิเศษวิโสไปจากกันเป็นแต่เพียงว่ากระสินเป็นกรรมฐานหยาบสามารถจะทรงชานสีได้ทุกอย่างเท่านนั้นเองสร้างความเข้าใจตามนี้ไว้โดยนะครับอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเพราะจับกระสินเข้ามาก็แสดงว่าฉันน่ะเก่งเสียเต็มทีนั่นเป็นเป็นความเลวที่ให้อภัยอะไรไม่ได้เลย เป็นคนมีแต่สัญญาจะเป็นคนที่ไม่มีปัญญาวันนี้มาพูดกันถึงอสินตัวอย่างก็คือพระลูกชายในช่างทองตามที่พูดมาให้ฟังแล้วในด้านของพระสูตรท่านบวชกับพรสารีบุตรท่านเป็นคนมีโทสะจริตพรสารีบุตรให้อาสุพกรรมฐาน คิดว่าคนหนุ่มคนสวยคนรวยย่อมหนักวิกามารมเมื่อให้กรรมฐานผิดผิดกับจริตไม่ตรงกันเราะการตีค่าศึกค้าศึกมาหน้าบ้านเราไปตีหลังบ้านค่าศึกมันก็ปล้นบ้านหมดสามสิบสามเดือนท่าน,นไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้ เมื่อออกปนภาษาภาษารีบุตรพาไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรพระพุทธเจ,าจ้าจะนทรงส์ตัดภาษาลีบุตรคลบุตรผู้มีความมีผู้มีศรัทธาที่แต่ถาคตไม่สามารถจะสอนนั้นไม่มีถ้าอย่างนั้นขอภาษาลีบุตรกลับไปก่อนเมื่อภาษาลีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระชินวร ยังได้สมมอบกระสินอันหนึ่งที่เรียกว่าโลหิตกรินคือกรสินสีนแดงโดยนิลมิตรดอกบวัวเป็นสีนแดงเพื่อวัวทองคำให้พระองค์นั้นไปนั่งที่กองทรายหน้าวิหารอาดอกบวัวปักอยู่นกองทรายแล้วก็นั่งเพ่งมองจำวันนี้สีแดงสีแดงสีแดงเล็กในใจ พร้อมกันนั่นเห็นจะกำหนดรูดลมหายใจเข้าออกไปด้วยพอลืมตาขึ้นมาใหม่ถ้าก็มองจับสีแดงเมื่อสีมันพร่าไปใจจำไม่ถนัดลืมตามาดูใหม่แล้วก็หลับตาเล็กเพียงสีแดงพ่เดี๋ยวเดียว,ยวสีแดงก็คลายตัวจางลงทีละน้อยดันน้อยกลายเป็นสีเหลืองจากสีเหลืองเป็นสีขาว จากเป็นสีขาวเป็นประกายเหมือนแก้วเป็นแก้วใสก่อนจากแก้วใสเป็นประกายคล้ายๆแก้วทอแสงจากพระอาทิตย์ตอนนี้สนแสดงว่าจิตของท่านเป็นผู้ทรงฌานเข้าถึงฌานสี่ตอนนั้นองค์สมเด็จพระมาหาหมมนีทรงพิจรนานรณาดูว่าองหนอ พระองค์นี้ถ้าเราไม่ช่วยเวลานี้เธอได้ฌานสี่แล้วถ้าเราไม่ช่วยเธอจะบรรลุมรรคผลเป็นอรหันต์ได้หรือไม่สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอไม่สามารถจะบรรลุมรรคผลได้เวลาที่เธอหลับตาอยู่อย่างนั้น สมเด็จพระจอมไตรจร้งได้ส่รงนรมิตรดอกบัวที่มีสีสดใสให้กลายเป็นสีเศร้าหมองเมื่อน,นั่นเพื่อท่านนั่งภาพเพ่งภาพของกระสินคือสีแดงที่เป็นใบ,บกายพอกำลังใจก็ลืมตาม,มันดูดอกบัวเห็นดอกบัวเศร้าหมองคิดในใจว่าโอหนอดอกบัวนี่เมื่อกี้นี่ผ่องใส เวลานี้มันเศร้าหมองไปเสียแล้วหรือก็หลับตานึกว่า๋อ้ร่างกายของเราก็เป็นอย่างนั้นมันผ่องใสแต่มาถึงความเป็นหนุม่มเป็นสาวเท่านั้นการเวลาล่วงไปร่างกายเราก็เศร้าหมองแบบนี้เธอก็พิจารณาแบบนี้ต่อมาองค์สมเด็จพระจินัสีก็สรงนเมิตรให้กลีบัวหล่นลงเธอพิจารณาภาพกระสินด้วย แล้วก็ใช้อารมณ์ใจพิจารณาถึงกําลังเขาล่างกายด้วยว่ามันมีความไม่เที่ยงมันมีความทุดโทมเป็นธรรมดาลืมตาไมาท่ทีตายจริงกลีบนัวหล่นเสียหมดแล้วเหลือแต่ฝักเกสอนก็ไม่มีเือแต่กันเธอก็หลับตายลงไปคิดว่าร่างกายระนี้สุดโทมลงไปลงไปเช่นเดียวกับดอกวัวเศร้าหมอง แต่ในที่สุดกลีดก,ก็ร่วงลงเหมือนกับคนแก่ที่มีร่างกายค้อมไปขนาดหลังหลอฟันหูก็ฝาตาก็ฟางผมก็หงอกฟันก็หักนั้นก็เหี่ยวยน่นทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายที่เห็นว่าเป็นของดีของสดใสมันไม่มีแล้วสำหรับคนแก่ชีวิตร่างกายของเรามันเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งไม่มีอะไรเป็นสณะนะ แล้วก็ลืมตามาดูวิธีตอนนี้องค์สมเด็จพะจินสีทรงนิรมิตหการบัวหักดอกบัวหล่นผลป,ปีปีไปหมดเธอเห็นภาพที่องค์สมเด็จพระบรมโรสาคตยทรงนิรมิตดอกบัวอย่างนั้นก็มาเนกถึงกายเมื่อร่างกายนอกจากแก่ไม่ช้ามันก็ตายเมื่อเธอพิจารณาไปก็คิดว่าร่างกายไม่มีความหมายสําหรับเรา ดอกบัวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทานเป็นดอกบัวทองคําเป็นภาชนะที่มีความแข็งในไม่ช้ามันก็สลายตัวได้ฉันใดร่างกายของเราก็มีสภาพฉันนั้นฉะนั้นเราจะไม่ติดในร่างกายนี้ต่อไปท่านก็ทําใจให้นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา คือไม่สนใจในร่างกายร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างเมื่อสภาพมันเป็นอย่างนี้ทำจิตของท่านนี้จับภาพกระสินก็พิจารณาร่างกายควบก,กันไม่ช้าไม่นานท่านจะก็ได้ได้สมเด็จอนาตผลพร้อมไปด้วยบริสัมพิทายานนี่สำหรับตัวอย่างในการเจริญเป็นกรรมฐานกองใดกองหนึ่งก็เป็นพระอรหันต์ได้ถ้าทำเป็น สำหรับท่านนนั้หลายชอบสีอะไรสีแดงไือว่าสีเขียวหรือว่าสีเหลืองหรือว่าสีขาวจะทำกองไหนมันก็มีสภาพเหมือนกันกาสินไม่มีอะไรยากเป็นของง่ายๆเป็นกรรมฐานอยากชอบกองไหนชอบสีอะไรเพ่งสีนั้น แล้วก็ทำตัวอย่างอย่างพระในชางทองหลับตาไปก็น,นึกถึงภาพสีอะไรนึกถึงสีนั้นเรื่องถึงชื่อสีนั้นเจนั้งสีนั้นทรงตัวไม่ต้องลืมตามมาดูใหม่จะนั่งอยู่จะยืนอยู่จะเดินอยู่จะนอนอยู่นึกขึ้นมาเมาไรเห็นภาพนั้นติดตาทันทีเรื่องนี้เรียกว่าอกหานิมิตเบื้องตน แต่สีนั่นก็คลายจากสีเดิมจากเหลืองจากแดงจากเขียวมาเป็นเหลืองอ่อนๆจนทั้งเป็นสีขาวยังต้องเป็นประกายแท่งทึบทำมันเป็นสีขาวแท่งทึบใหญ่จะบังคับให้อยู่สูงก็ได้อยู่ต่ำก็ได้บังคับให้เล็กก็ได้บังคับให้ใหญ่ก็ได้ยานี้่อว่าจะเข้าถึงอุปจารสมาธิเต็มภาคภูมิ ถ้าสีนั้นกลายเป็นประกายพึกสีกสินนี่เหมือนกันจะเ,เป็นกสินกองไหนก็ปรากฏเหมือนกันทําเป็นแล้วสีต้องเป็นประกายพึกหมดถ้าเป็นประกายพึกเส้นแดงวิจิตเข้าทิงชาขนขณะที่เพ่งสีเส้นกสีก,ส,ส,ก,ส,ส,กสินที่เป็นประกายพึกนั้นแต่ประปรกฏว่าไม่รู้ให้ใจหรือเปล่ามีสภาพผลไม่ให้ใจใจสว่างโพ จิตไม่รับสัมผัสภายนอกหูม่ด้ยินเสียงยุงจะกินลิ้นจะกัดไม่รู้แต่ความจริงพระเจริญกรรมฐา,านในะยุงไม่กินลิ้นไม่กัดถ้าจิตเป็นชานใะนยงลิ้นไม่ทำไม่ทำแน่ท่านก็ควรจะพิสูจน์ดูแล้วต่อไปเวลากลางวันกลางคืนก็ตามถ้าท่านไปทางไหนจิตของท่านไม่ทิ้งอุปจารสมาธิหรือปฐมฌาน หรือ่องทุติยชาญชาญี่สองยุงมันไม่ชอบยุงไม่ชอบกัดยุงมันเกลียดคนใจดีเป็นนั้นว่าเป็นเครื่องเป็นสจิตของตนในเมื่อจิตเข้าทิ้งทรงจิตจับไปรกกายพฤกษสว่างสวายใจลุกโลใจสว่างโล แล้วก็มีอารมณ์คล้ายกับไม่รู้สึกว่าให้ใจนั่นคือฌานสี่ถ้าทรงจะได้อย่างนี้ก็ดีทำแล้ได้ไม่ถึงนึกถึงสีได้ก็ใช้ได้แล้วก็ใช้จิตใจพิจารณาไปถึงกันห้าตามที่กล่าวมาแล้วในเรื่องของพระช่างทองเรื่องเบโซดาสิกทาคานาคาไม่มีความหมายกลายเป็นพระอาหารหันต์ไป แต่ว่าตอนนี้เราพูดกันถึงสกิทาคามีผมก็พูดไปอย่างนั้นแหละพระองค์ไหนที่จะทรงจิตแล้วคนใดจะทรงจิตเป็นประสงดาสีทาคานาคารหันไล่เบียดไปตามนี้ไม่มีในประวัติศาสตร์เป็นแด่เพียงว่าท่านทรงประสงดาแล้วบางท่านก็เป็นนาคามีเลยบางท่านก็เปนาา็นอรหันเป็นเลยแต่ไหนไหนพูดกันถึงพระ สกิทาคามีก็พูดกันสักสักหน่อยเวลาที่เราจับกระสินสีก่กองกองใดกองหนึ่งคือสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาวถ้ารณมจิตของเราไปสมาธิเทุปจารสมาธิกำลังความโกรธมันก็ลดถ้าจิตเข้าดิ้นชาญความโกรธมันก็คลานต้มเตียมต้มเตียมไม่มีกำลัง พราะฌานมีกําลังใหญ่ทาลายกําลังความโกรธได้หนีแต่ว่าไม่สามารถจะฆ่าให้ตายฉะนั้นเลยเมื่อจิตของเราจับฌานในกระสินส่วนใดส่วนหนึ่งและสมาธิส่วนหนังไดส่วนหนึ่งได้เราก็ไปจับสกาญทติฐิเข้ามาพิจารณาควบคู่กันไปขณะที่เพ่งถึงภาพกระสินจงยาใช สกายทิฏฐิเอามาควบมันจะโย่จับกระสินให้มันส่งตัวยาสีดาบตามเดิมก็ตามสีกลาไลก็ตามสีประกายพืิก็ตามสำหรับสมาธิได้แค่ไหนพอใจแค่นั้นอย่าทำจิตให้มันวุ่นวายในเมื่อ ท่านนังไหลทรงอารมณ์ได้อย่างนี้แล้วเมื่อจิตสบายตามปกติเป็นที่พอใจคลายอารมณ์มณิดหนึ่งคิดพิจารณาสึ่งขันห้ากับภาพกสินในเมื่อเราพิจารณาขันห้าภาพกสินก็หายจึงเอาขันห้ากับกบสินเข้ามาประกอบกันนั่นก็คือนึกว่าภาพกระสินนี่ เดิมทีเป็นสีแดงผมว่าสีเดียวนะกี่สีก็เหมือนกันพูดสีเวลาแล้ต่อมาก็กลายเป็นสีเหลืองเหลืองอ่อนๆแล้วแดงเขาค่อยจางแล้วก,กลายเป็นเหลืองเข้มเข้มแล้วก็อ่อนๆแล้วก็ขาวขาวก็แล้วก็ใสแต่พอเราเขายับใจนิดเดียวภาพก็สิงก็หายไป ภาพกระสินกับร่างกายของเราก็มีสภาพเหมือนกันภาพกระสินที่กลายสีได้สแสดงว่าภาพกระสินนั่นเป็นของไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงสีมันจะต้องปรากฏตามเดิมเหมือนกับร่างกายของเราที่มันมีความไม่เที่ยงมันสุดมันโซม,มันเปลี่ยนมปนแปรงเปน็น,ปนไ,ปได้ตามปกติ ี่มาตอนหลังที่เราทิ้งภาพกระสินภาพกระสินหายไปเรามาเทียบกับร่างกายของเรามันก็มีสภาพเช่นเดียวกันพราร่างกายของเรานี้ในที่สุดมันก็สลายตัวแบบเดียวกับภาพกระสินฉะนั้นเราจะไปะสนใจเรื่องโทสะความโกรธเพื่อประโยชน์อะไรเราโกรธเขามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เพราะอะไรเพราะว่าคนโกรธไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์อย่างเดียวเราโกรธเขาเพื่ออะไรเขาทําไม่ชอบใจเราเราอยากจะฆ่าเขาแล้วถ้าเราไม่ฆ่าเขาเขาจะตายหรือไม่ตายเขาก็ตายถ้าเราอยากจะประทุษร้ายเขาให้มีความเจ็บช้ำทางกาย เราก็คิดว่าถ้าเราไม่ประทุษร้ายเขาร่างกายเขาจะโสมหรือไม่โสมถ้ามันกโสมแล้วยาทำลายเขาทําไมเป็นอันมาโทษถึงความประโยชน์ถึงความโกรธมันไม่มีคนโกรธทําลายชีวิตร่างกายเของตนเองทําลายปัญญาขาองตนเองยิ่งโกรธมากเท่าไหร่กินไม่ได้นอนไม่ดับร่างกายก็สุดโสมจิตใจก็มีความวุ่นวาย มันก็มีแต่ความเร่าร้อนตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าโทสักขีไฟก็โทสักมันมาเพญารลลล่างกายให้พินาศไปใจก,ก็ไม่เป็นสุกกายก็ไม่เป็นสุขโกรธเขาทําไมโกรธเขามันดีตรงไหนคนที่โกรธคนได้ก็คือคนบ้าถ้าเราโกรธคนอืมม่นมาเมื่อไรแล้วนึกใน,ในใจว่านี่เรามันบ้าพอตัว มากมากสิ่งความโกรธมันไม่ได้มีประโยชน์คนมันตายด้วยกันทั้งหมดทําไมจะต้องโกรธคนที่เกิดมาในโลกนี้ก็มีกิเลสคนที่มีกิเลสจิตมันเศร้าหมองจิตมันมืดมีแต่ความงโง่เพราะเขางโง่เขาจะสร้างอารมณ์ที่ไม่ชอบใจให้ใจเราให้เกิดในเมื่อเขาทำลายก็ความดีของเขาเราทำไมต้องทำลายความดีของเราด้วย เขาอยากเจะเร็วก็ปล่อยเขาเร็วไปแต่คนเดียวเราไม่ยอมเลวด้วยใครอยากประกาศเป็นศัตรูก็ให้เขาเประกาศแต่ผู้เดียวเราไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับเขาใจเราก็เป็นสุขอันนี้จิตเป็นสุขได้อำนาจของกำลงังฌานต่อมา,จ,าจิตจะเป็นสุขใหญ่ว่าร่างกายของเราของเราคนดีของเขาคนดีเขาสัตว์ทั้งหลายคนดีวัตถุอื่นใดคนดี ไม่เป็นที่น่าชื่นชมสำหรับเราเพราะหนึ่งมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้สองทรงอยู่ก็ป,กประกอบไปด้วยความทุกข์สามในที่สุดมันก็สลายตัวสภาวะมันเป็นอย่างนี้ทำไมเรายังจะถือรักในร่างกายของเขาเราจะถือโลกอยากได้ทรัพย์สินของเขา เราจะถือโกรธเพราะ,ะกาศวัวต้องการปรหัประหารเขาแล้วมันมีประโยชน์อะไรเราจะอยู่ไปกี่วันไม่ช่าเราก็พลันตายดีไม่ดีเราอาจจะตายเดี๋ยวนี้เพราะฉะนั้นนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่าความโกรธคิดประทุสร้ายจะไม่มีสำหรับเราใครเขาจะทํำยังไงก็ช่างเขาใช้ครถาภาวน,นาไว้บทหนึง่ง ใครเขาชมว่าเราดีแล้วก็เลยก็ช่างมันเจ้านี้จะมาหลอกใช้ใครก็ว่าเราชั่วแล้วก็ถือว่าช่างมันที่ว่าความดีหรือความชั่วมันอยู่ที่เราเท่านั้นเราจะดินดนด่นรนยังเกินไปเมื่อเรารังับใจได้อย่างนี้สนแสดงว่าอารมณ์แห่งพระสกิทาคามีของท่านเข้ามาอีกขั้นหนึ่งคือรังับความโกรธให้มีกําลังน้อย แ้าต้ว่าเรื่องราวของการระงับความโกรธที่ยังไม่หมดจะพูดต่อไปจัดมีอีกิจหนึ่งก็คือพรมีหารสีแต่ถ้าว่าเวลานี้โดยเวลามันหมดสันแล้วนี่ท่านผมเข้าใจว่าคําอธิบายเพียงเท่านี้ก็สามารถจะทําให้ท่านหลายผู้ทรงความดีคนดีนะจะจําได้แล้วก็คนดีจะปฏิบัติได้ แต่คนที่ปฏิบัติไม่ได้จะามาคุยนะฟังให้ผมฟังปพ่าเป็นคนดีว่าเดี๋ยวเขาจะหาว่าเลวประสรทฐไรชานเพราะของแค่นี้ทํากันไม่ได้จะทําอะไรได้อะไรต่อนี้ไปขอบรรดาท่านนั้นหลายพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใ,ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัย จนกว่าถึงวาระที่ท่านเห็นว่าสองคนควรจะเลิกสวัสดี